เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้
เฟซมาบ่ล่ะ
ยายแมวพามาเบิ้งเก็บมะทั่วเนาะพันธุ์มันนี่กิน <laughs> เป็นดวงล่าง ขี้ตมอ่ะ โอ้เบิ้งเบิ้ง ความดก มันมากอันมันนี่กินนี่มันก็คล้ายกับ อัน อย่างพิจิตรสามคนเนี่ยมากมันคล้ายกับมะทั่วฮะเนาะ มะทั่วเส้น บ่ มันคือบ่อ้วกเพราะใดมันเป็นคล้ายคือมะทั่วเส้นนะ เอาเบิ้งวิธีเก็บ ดกไปได้คือกันนะ วิธีเก็บบางซีเด็กค่ะเด้อพอบีบเอาเขาบอกเอาหัวประมือท่านดอกต้องเขาบีบเอาแบบนี้ นี่หัวขาดเดี๋ยวเอาไหม บีบ เอาฝักขี้ดีกว่า
ให้ฝั่งงามๆ
บีบมันสิเด้อ กดหัวลงแบบนี้มันก็ หักแล้วค่ะเพราะว่า เอาระวังซอดอกมันเนาะบ่ให้ซอดอกมันหักเพราะว่ามีดอกมาอีกนี่ บ่ได้เอาหัวประมือหั่นเอาบีบ ห่อไว้ก็บีบ หัวมันก็สิงาม โอ้มันเป็นอยู่ข้างล่างอยู่เนาะ โอ้มันบ่มันหัวมันรีบได้ก็เนี่ยมันบ่ครบฮอร์โมนจะว่า บ่งั้นก็ใส่สูตร13 3 21เลย ฝนตก คนฉีดยาบ่ได้ค่ะบงเบิง บงเริ่มกินละ นี่ บีบ <laughs> นี่วิธีเก็บ ก็บีบเอาทีเด้อค่ะเด้อบ่เอาเล็บหยิกเด้อมันเจ็บเล็บเอา วันนี้ พอเก็บเสร็จแล้วล้อม เอาค่ะเบิ่งล้อมดิ
บัดไปวุ้นจังอีไปอันข้างใน
เฮ็ดหัวเพียงกันเลยตบ เวลาอันนี้ก็อวยให้มันข้างกันมันจังบ่แหว มันอวยให้มันเวลาไปมัดมันจังบ่แหว
ขึ้นใส่หุงเอา
จะหุ่งทีเดียวเนี่ยอ้าวนึกว่ามัดเอ้าบ่หายหรือ
ว่าหายยาบัดกลับมา
โอ้เก็บไปข้างเดียว
สองข้างนี่นะ
เอ้า
มันหายไปนะเก็บเบิดสองข้างแล้วบัดกลับมายังอีเก็บหายมา
โอ้
คนละสูตรกัน
ดี คนฉลาดเนาะคนฉลาด <laughs> โอ้ มันนี่กรีน เก็บจากครั้งแล้วนะฮึ ฝนตกอะเห็นบ่มีปัญหาอยู่ฉีดยามันบ่ได้ฉีดเนาะเบิ่ง นอนเจาะดอกแล้วค่ะเปื่อยหอมเนี่ย เนาะ โอ้ โอ้เจ้าของราคาหลกลาวพร้อมเนี่ยล่ะมื้อนี้ก็ไป ขาย ตื่นตั้งแต่5 ทุ่มครึ่งหัวตะวังปลุกนะโอ้ยไปฝนตกพอดี โอ้ ได้66 64โล บ่เก็บ ลาวอะนะ นี่มันโลกยากแด้หกเคียได้80โลพุ้นนี่ได้60กว่าโลนึงสองคนนะ โอ้ตะวังพี่ชีพี่ถัน โลกทีละต้น โอ้ดกจังเชีย โอ้เสียดายดอกมันเนาะ ถ้าสิยาบ่ได้ตอนช่วงมันมีดอกนี่ก็สิเจาะดอกขนน แล้วก็บ่ติด นี่จ้ะ เอาคุณแม่บ้านเป็นเด็กคุณแม่บ้านนะ มิจิลีแฮะ ก็ บ่รู้อ่ะ บ่ได้ห้าม เดี๋ยวแล้วไปส่งแต่ลาวมีแต่กวกลาวเดี๋ยวมื้อนี้นางกวกกวกลาวหลาย
เมื่อวานนี้ ขายแค่สมให้นะบุญให้ จ่ายเงินห้วยสวิงให้70 บาทบ่ขายวันนี้ที่เอา80นั่งจุกโตโล
เขาสู้เขาเด็กกันขาย
เบิด ต้องให้จังสองสามคนแล้วก็70ก็บ่ขายอ่ะ
เนาะ
โอ้เจ้านางอยู่นี่นะเบิดมืออีกแล้วเนี่ยวะ
โอ้เบิ่งความดกมัน เจ้าเก็บจากเคียยังค่อยใส่ปุ๋ยเนี่ย จากมือ
สองเทียสามเทียแบบนี้เลย
โอ้ห่างจังแท้ นี่อ่ะบนบ่พอปุ๋ยเห็นบ่หัวมันรีบๆเนี่ย
ที่เอาปุ๋ย นั่นดอก
13 13 21นะใส่ทางตัวท้ายเลยนะสูงๆนะ
ปุ๋ยที่มาใส่กระลำดอกอย่างนี้นะ
ทำบ่พอปุ๋ยก็ หัวก็สิรีบ ห่างก็สิแหลม <laughs> บีบเอาสิเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเวลาอันนั้นนะ มือห่องไว้แล้วก็บีบ
ที่จะไปอยู่เด้
ที่ วิธีเก็บ เห็นอันนี้ เก็บเสร็จแล้วก็จะเอาพายไปพร้อมสินะ
อืม
ว้า เพิ่นอันผู้นี้เพิ่นพายเพิ่นยันมักทั่วเปลี่ยน ไปล้างเอาอีกแม่นบ่ เพราะมันเป็นอยู่ข้างล่างนี่เนี่ย ขี้ตมฟงใส่ฝนตกแห้งตั้งแต่วันนึงนี่วันเที่ยงคืนนะโอ้หมาเม็ดบักไงบักไง
บุเมียเลย
โอ้
กิลี
คลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งวิธีเก็บ แล้วเก็บเพิ่นก็ล้อมไว้ซั่นได้เฮ็ดอะล้อมล้อมล้อมก็ตบหัวมันพร้อม เบิ่งมาก จัดให้ดีๆแล้วก็ยังวงฮัดแล้วก็พายไว้ <laughs> คลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าอยากรู้ว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ